ใครที่เซ็นชื่อภาษีนะคะ ทุกคนช่วงสุดท้ายไม่ได้นะคะ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ทุกคนนะนี่นะคะช่วงสุดท้ายที่เซ็นเซ็นชื่อมันจะมีเซ็นชื่อตรงที่เราเพิ่มภาษีนะคะ ทุกคนมันจะมีช่วงเซ็นชื่อสุดท้ายนะคะ ทุกคนนะเราให้ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนมีคนใส่ไม่ได้เยอะเลยนะคะ ทุกคนลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ทุกสวัสดีครับ เข้ามาเข้านั่นกันเลยนะครับทุกคนนะ เราจะทำการ Copy นะคะทุกคน Copy ชื่อนะคะทุกคน ใครที่ลงชื่อไม่ได้นะครับ ใครจะ Copy เอาไปลงนะครับนะ Copy ที่ไหนก็ได้นะคะทุกคน X ที่ Account ไหนก็ได้นะคะ แต่ตามจะเข้า Account ไอโน้ตนะคะทุกคนนะนี่นะคะ จะเป็นลูกศรชี้นะคะโน้ตแล้วก็เข้าแล้วก็พิมพ์ชื่อของเราได้เลยนะครับ เราพิมพ์ชื่อของเราไปได้เลยค่ะนะคะพิมพ์ชื่อเสร็จนะคะ Copy นะคะทุกคนนะ Copy คัดลอกนั่นเองนะครับ คัดลอกทั้งหมดเลยนะคะทุกคน คัดลอกเสร็จนะครับเราก็ออกนะครับไปเข้าหน้าที่เพิ่มภาษีของเรานะคะ ทุกคนแล้วก็เอาก๊อปลงในรายชื่อพิมพ์รายชื่อนะครับทุกคนนะที่ลายมือชื่อของเรานะคะ ทุกคนเรากดแล้วก็เราก็กด next ไปเลยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะคะทุกคนตรวจสอบและส่งนะคะ ข้อมูลภาษีของเราที่เรารายละเอียดมานะคะทุกคนแล้วก็กด submit นะครับ แล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนนะแล้วก็มาหน้านี้ปุ๊บมาที่โปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมนะครับนะใครที่ทำไม่ได้นะครับ ทุกคนใครที่เพิ่มว่าลายมือชื่อไม่ได้นะรายชื่อไม่ได้นะคะ ทุกคนทำตามคลิปนี้ดูนะครับ